สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology EP นี้จะนำเสนอบทสรุปการงานของคุณในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมาดูเรื่องงานในช่วงไตรมาสที่ 3 ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคุณเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระพุธนะคะ ซึ่งในช่วงไตรมาสที่3เนี่ยท่านจะเดินโคจรทั้งหมด 3 ช่องราศีนะคะจะมีเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหาเนี่ยเป็นการเดินโคจรแบบผิดปกติอยู่ในภพมรณะนะคะ แต่มาดูนิดนึงก่อนค่ะว่าคนธนูเนี่ยในปีนี้นะคะ เมื่อดาวพฤหัสโคจรย้ายมาอยู่ในภพอริ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวคุณเอง โคจรมาอยู่ในจุดอริเมื่อวันที่ 30 เมษายน แล้วก็จะอยู่แบบนี้ยาวไปจนถึงพฤษภาปีหน้าทำให้นะคะมันเหมือนว่าตั้งแต่ 30 เมษาชีวิตมันจะมีจุดหักเหหรือเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าตัวเราอะค่ะโคจรเข้าสู่จุดอริ คือเรื่องของอุปสรรคปัญหาศัตรูนะคะ โรคภัยไข้เจ็บหรือเรื่องของหนี้สิน อันนี้คือความหมายของภพอริ เลยทำให้พอดาวประจำตัวเราคือดาวพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ในจุดเสีย แล้วกุมร่วมกันกับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวที่แสดงถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ เลยทำให้มันเหมือนอะไรรอบๆด้านเราอะค่ะ มันก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือทำได้ไม่เต็มศักยภาพเพราะดาวประจำตัวเราโคจรเข้าสู่จุดเสีย บางทีคุณอยากจะตั้งใจทำงานแต่ไม่ค่อยสบายช่วงนี้อะไรเงี้ย หรือบางทีเราอยากจะตั้งใจทำงาน แต่ว่ามันมีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาทำให้เราแบบหลุดโฟกัสอะค่ะ มันอาจจะเป็นปัญหาของครอบครัวปัญหาเรื่องของทรัพย์สินของคุณ ทำให้คุณไม่สามารถโฟกัสในสิ่งที่คุณทำได้อย่างเงี้ย มันเหมือนมัน เราเข้าไปเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็จะกระเทือนไปหมดกับเรื่องของดวงดาวดวงอื่นๆด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ไปถึง1ปี ทำให้คนธนูต้องทำใจนิดนึงว่าตั้งแต่นี้ไปนะคะ อะไรก็ตามที่เหนื่อยที่ยากลำบากที่มีปัญหาหรือมีอุปสรรคเนี่ย อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ ขอให้โฟกัสไปในจุดนั้นแสดงว่าดี เพราะว่าตัวเราเป็นดาวพฤหัสคือครูผู้มีปัญญาค่ะ เราสามารถใช้ความรู้ใช้ความเป็นผู้ใหญ่ของเรานะคะ หรือการที่เรามี connection กับผู้ใหญ่อื่นๆจะช่วยเราให้แก้ปัญหาต่างๆได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อดาวพฤหัสตกอริเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางทีผู้ใหญ่หรือคนที่เรานับถือ ที่เขาเคยจะช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงปีที่บางทีท่านทั้งหลายเหล่านี้อาจจะไม่สามารถมาช่วยเราได้ ทำให้หลายๆอย่างที่เราทำมันก็อาจจะมี ความลำบากมากกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยเล่าคร่าวๆเรื่องดาวประจำตัวก่อน แน่นอนว่าเข้าสู่จุดอับนะ มันมีข้อจำกัด พอพูดถึงเรื่องงานเนี่ย ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ซึ่งในช่วงไตรมาสที่3เนี่ยนะคะ ดาวพุธจะโคจรเนี่ยสัมพันธ์กับราหูตลอดไตรมาสนะ ราหูเนี่ยค่ะเขาจะมีเกณฑ์ของโหราศาสตร์พระตะนะ จะเป็นแบบกุมเล็ง เกณฑ์5 เกณฑ์9 เกณฑ์6 ซึ่งพอในช่วงไตรมาสที่3 มันเป็นช่วงที่ดาวพุธโคจรมาอยู่ในมุมนี้พอดีนะคะ มันเหมือนใน 12 เดือนน่ะ ช่วงไตรมาส1 ไตรมาส2 ดาวพุธท่านจะโคจรไปอยู่ในภพ กลุ่มแบบพวกฝั่งอะไรอะราศีธนูยาวไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เลยทำให้งานของคุณอะมันจะมีอิทธิพลของราหูเข้ามาสัมพันธ์แล้วพุธกับราหูเป็นดาวคู่ศัตรูกัน พุธเนี่ยคือดาวพ่อค้า เวลาเราทำธุรกิจการค้าการติดต่อการสื่อสารเนี่ยนะคะ มันก็จะเหมือนมันมีราหูคือ มีอุปสรรคมีความวุ่นวาย ความวุ่นวายมาจากเรื่องของอะไร ราหูมาจากภพสหัชชะ การติดต่อสื่อสารนะคะ บางทีมันไม่ได้ดั่งใจ มันเหมือนถูกแกล้งนะคะ มันวุ่นวาย มันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก คุยอะไรกันกับเพื่อนร่วมงานก็มักจะเถียงกันว่าการขัดแย้งกันสหัชชะ ถ้าเกิดคนทำงานที่บ้านก็จะเป็นแบบญาติพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนทำไมทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยลงรอยกัน มันมีปากเสียงกันตลอดเวลา มันต้องขัดใจกันหรือการทำงานของเราค่ะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เพราะชาติหนึ่งเนี่ยนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นนักธุรกิจ ราหูเป็นโจรมาปล้น เวลาเราทำธุรกิจอะไรเราก็จะรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนมันลงทุนเยอะแต่ได้กำไรน้อย ทำไมมันจะต้องมีเรื่องใต้โต๊ะ เรื่องอะไรที่ทำให้เราวุ่นวาย หรือแบบอย่างราหูโคจรอยู่ในภพพันธุอย่างเงี้ยค่ะ บางทีสำนักงานของเราอะค่ะ เดี๋ยวก็ปรับเปลี่ยนอีกละนะคะ หรือโกดังเรามีปัญหา หรือทรัพย์สินเรามันจะต้องมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีไปออกบูธก็อาจจะอยู่ใน location ที่ไม่ดี หรือต้องจ่ายเงินเพิ่ม หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเราทำอะไรอ่ะ มันก็จะมีราหูเนี่ยมาขัดขวางนะในช่วงไตรมาสที่3นะคะ กรกฎาสิงหาเนี่ย จุดที่น่าสังเกตอีกอย่างก็คือว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะโคจรผิดปกติ คือเดินหน้าถอยหลัง อยู่ในภพมรณะ มรณะตามหลักโหราศาสตร์เป็นภพที่มีข้อจำกัด แปลว่าอะไรก็ตามที่ทำแล้วอาจจะเสื่อมลง มรณะคือการตายอ่ะ ก่อนจะตายก็ต้องเกิดก่อนเนาะ เกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่างานของเราในช่วงกรกฎาสิงหา มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงนี้คืออาจจะเปลี่ยนเรื่องของเป็นการเดินทางก็ได้นะคะ จากอยู่ในออฟฟิศออกไปนอกออฟฟิศ อันนี้พูดถึงด้านดีนะ คือการเดินทางนะคะ หรือการปรับแผน หรือการแก้ปัญหา หรือทำไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกออนไลน์ หรือต่างประเทศ อันนี้คือคำว่ามรณะ ถ้าทำในลักษณะนี้นะคะ ก็มองว่ามันไปในทิศทางที่ดีนะ เพราะ ดาวพุธโคจรเล็งดาวเกตดาวเกตอยู่ในช่องการเงินเกตคือเรื่องของเทคโนโลยีออนไลน์เรื่องของต่างชาติอยู่แล้วเนี่ยค่ะทำให้พอคุณทำในลักษณะนี้ทั้งมรณะที่แปลว่าต่างชาติออนไลน์ทั้งดาวเกตที่แปลว่าต่างชาติออนไลน์มันสัมพันธ์กันทำให้คุณได้เงินทำในลักษณะนี้ดีนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำนะคะยังเป็นรูปแบบเดิมๆอาจจะทำให้งานในช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ยนะคะมันจะเงียบลงนะคะมันจะน้อยลงแล้วมันอาจจะได้กำไรไม่คุ้ม สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเดือนกรกฎาเนี่ยนอกจากดาวพุธจะเจอดาวราหูแล้วดาวพุธยังเจอดาวอังคารในช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่13กรกฎาคมเลยมองว่าช่วงครึ่งปักแรก ของเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะงานอาจจะมีบ้างมีดีบ้างเสียบ้างที่เสียคืออะไรพุธเจอราหูพุธเจออังคารอยู่ในมุมสัมพันธ์กันนะคะ ราหูเมื่อกี้บอกไปแล้วนะไปดูอังคารอังคารมาจากภพปุตตะนะคะอังคารมาจากภพวินาศนะคะก็คืออาจจะเป็นตัวลูกค้านี่แหละที่เรื่องมากเรื่องเยอะนะคะด่ากันกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็ต้องมาแบบด่ากันกับลูกน้องอีกนะคะปุตตะแปลว่าลูกค้าด้วยลูกน้องด้วยมันเลยเหมือนมันมีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกแบบทำไมมันมีแต่ปัญหาหรือความขัดแย้งความวุ่นวายนะคะแต่คุณจะเริ่มรู้สึกเข้าที่เข้าทางขึ้นนะคะเมื่อดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์โคจรมากลุ่มกับดาวพุธดาวการงานซึ่งดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ดีกับดาวพุธนะคะก็เหมือนมันมีอะไรมา แบ่งเบาความปวดหัวอะไรของคุณเนี่ยนะคะ ศุกร์จะมาในวันที่9กรกฎาคมศุกร์มาก่อนอาทิตย์นะคะพุธศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะมันเป็นเหมือนงานเราเนี่ยอาจจะต้องแบบไปทำร่วมกันกับใครบางคนที่เป็นแบบกลุ่มก้อนเดียวกันนะคะศุกร์มาจากภพ อริและศุกร์มาจากภพลาภะนะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยเป็นในลักษณะของตัวบุคคลสักเท่าไหร่นะอริก็คืออาจจะเป็นลูกน้องที่แบบไม่ได้สนิทเนี่ยเป็นแบบเหมือนพวกลูกจ้างต่างด้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะไปทำอะไรร่วมกันกับคนกลุ่มนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นการเดินทางอีกนะคะอริคือมันต้องเหนื่อยอะถ้าอยู่กับที่ไม่เหนื่อยหรอกถ้าเกิดว่าเราได้ออกไปตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็จะแบบมี รถติดบ้างกลับบ้านดึกบ้างนะไม่คุ้นสถานที่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นไปได้ว่าวันที่9กรกฎาคมเนี่ยดาวศุกร์โคจรมาสัมพันธ์กับดาวพุธบางทีอยู่ในออฟฟิศแล้วรำคาญคนในออฟฟิศนะรำคาญเพื่อนนะรำคาญลูกน้องไม่ได้เรื่องเลยอ่ะออกนอกสถานที่ไปอาจจะไปออกบูธนะหรืออาจจะไปติดต่อ กับลูกค้าในต่างถิ่นต่างที่นะหรือทำอะไรที่มันแบบ ดูยากอะอริมันแปลว่ายากลำบากนะอาจจะไปแก้ไขอะไรที่มันเคยมีปัญหาหรือมีอุปสรรคมาก่อนหน้านี้นะอะไรที่มันยังเคลียร์ไม่ลงตัวแล้วก็เดินทางไปแก้ไขในสิ่งนั้นๆอะไรเงี้ยแล้วดาวอาทิตย์ก็จะมาในวันที่16กรกฎาคมนะคะซึ่งเลข1เลข6เลข4เนี่ยก็เป็นดาวที่สัมพันธ์ดีแต่มันอยู่ในจุดมรณะแปลว่ามันมีเงื่อนไขคือถ้าคุณไม่ได้ออกไปนอกสถานที่หรือทำกับต่างชาติออนไลน์หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานของคุณน่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตเราเข้าสู่มุมอับนะมุมมรณะแปลว่ามันป่วยมันฟรีซอะค่ะมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะอันนี้คุณอาจจะต้องไปปรับแผนของคุณดูนะแล้วในเดือนสิงหาคมอะค่ะก็จะมีดาวที่สัมพันธ์เนี่ยนะคะราหูก็ยังทำมุมอยู่นะคะส่วนดาวศุกร์ออกไปแล้วเดี๋ยวเดือนกรกฎาเนี่ยชิต้าให้ 50-50 นะ แต่ต้องทำงานแบบมีเงื่อนไขคือในภพมรณะเท่านั้นถึงจะดีนะถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำลักษณะนี้แปลว่างานคุณจะน้อยลงนะคะ แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้พอมาเดือนสิงหาเนี่ยดาวศุกร์ออกไปแล้วดาวพุธจะเหลือกับดาวอาทิตย์2ดวงมันจะเป็นเรื่องของแบบต่อเนื่องอะค่ะอาจจะเป็นต่อเนื่องมาจากเดือนกรกฎาอาทิตย์นะคะมาจากภพสุภะค่ะอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างต้องคุยกันกับเจ้านายต้องติดต่อกันกับลูกค้าต่างประเทศหรือมีการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างนะคะเพราะว่าอาทิตย์กับพุธมันเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาที่เราต้องตกลงต้องเคลียร์ต้องคุยกับ คนที่เป็นสุภะคือคนที่เขามีศักยภาพเหนือกว่าเราอะถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทก็อาจจะเป็นลูกค้าก็ได้เป็นคู่ค้าหรือใครก็ตามที่เขา คือเราต้องพึ่งเขาอะพึ่งพาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างต้องคุยกันตกลงกัน มีการเซ็นการพูดการติดต่อแล้วอาทิตย์เนี่ยจะออกช่วงกลางเดือนสิงหาส่วนดาวเกตนะคะก็จะออกช่วงกลางเดือนสิงหาเหมือนกันเลยทำให้พอกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปอ่ะพุธจะลอยสัมพันธ์กับราหูอย่างเดียว เลยมองว่าคนธนูกลางเดือนสิงหาเป็นช่วงที่เราจะรู้สึกว่างานเราอ่ะมันน้อย นะมันอ่อนแรงแล้วมันก็เจอราหูเนี่ยนะคะมารู้สึกว่า ถูกเอาเปรียบจากญาติพี่น้องถูกเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานนะคะถูก บางทีบ้านมันมีเรื่องวุ่นวายค่าใช้จ่ายอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมีเรื่องของความขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือในเรื่องของแบบทรัพย์สินของคุณอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ เหมือนได้ไม่คุ้มเสียกลางเดือนสิงหาชิต้าบอกว่าไม่ค่อยเด่นแต่ถ้าช่วงต้นเดือนดาวมันก็ balance กันนะ พอในเดือนสิงหาชิต้าเลยให้แค่อาจจะติดลบนะในเดือนสิงหาเป็นจุดที่ต้องระวังแล้วกันเนาะพอมาดูในเดือนกันยายนเนี่ยกันยาดาวย้ายเยอะเลยนะคะแล้วก็จะทำมุมสัมพันธ์กันนะคะอย่างดาวพุธน่ะจากเดิมนะคะที่อยู่ในภพมรณะจะเริ่มกระเตื้องละกันยาจะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณเหมือนกันนะคุณจะเริ่มรู้สึกว่างานมันเริ่มเดินหน้าขึ้นนะคะเพราะดาวพุธย้ายเข้าสู่ภพสุภะแต่คุณยังมีความตึงเครียดอยู่นะเพราะพุธอยู่ในภพสุภะเป็นเรื่องของดาวพินทุบาท มีความเครียดความกังวลนะในเรื่องของงานหรือความเจริญของเราหรืออาจจะเป็นเรื่องของคู่ค้าของเราอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของการติดต่อการพูดคุยเรื่องของผลประโยชน์นะคะเรื่องของการเงินนะคะว่ามันจะแบบคุยกันลงตัวไหม นะคะผลประโยชน์จะแบ่งกันโอเคไหมที่ตกลงคุยกันน่ะ มันได้หรือเปล่ามันเป็นยังไงมันจะไปในทิศทางที่ดีไหมอะไรเงี้ยดาวเสาร์นะคะก็จะโคจรเดินผิดปกติคือเดินถอยหลังทำให้นะคะ เรื่องของสังคมหรือเพื่อนร่วมงาน หรืออะไรก็ตามที่คุณไปติดต่อเอาไว้อะค่ะ เลยทำให้คุณเป็นกังวล มันเหมือนว่า เอ๊ะ เรากำลังจะดีใช่ไหม เพราะเหมือนงานเดินเข้าสู่จุดสุภาแปลว่างานมันน่าจะมีความก้าวหน้านะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้คนนั้นที่เราติดต่อไว้อะเขาจะจ่ายไม่จ่าย อย่างเงี้ยค่ะ มันเลยเหมือนแบบมีความกังวลอยู่ ซึ่งดาวพุธดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวที่ดีนะ เป็นดาวที่ดีที่สัมพันธ์อยู่ในภพศาสตร์ช้าแปลว่าเรื่องของการติดต่อของคุณในเดือนกันยายนเนี่ยมันน่าจะเอื้อนะในเรื่องของงานในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของความสำเร็จ แต่คุณจะต้องดูคนที่คุณติดต่อให้ดีนะคะ เพราะดาวเสาร์โคจรเดินถอยหลังบางทีรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ไอ้ที่คุณคิดว่าชัวร์มันอาจจะไม่ชัวร์นะคะ แต่ไอ้ที่คิดว่าไม่ชัวร์กลายเป็นว่าเอ้ยได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อเพื่อนเก่าสังคมเดิมๆนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าก็ได้นะคะ ลูกค้ากลุ่มเก่าๆที่แบบไม่ได้เคยติดต่อนานแล้ว อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้โอกาสเนี้ยนะคะ ที่งานเรามันอาจจะน้อยลงไปก่อนหน้านี้ พยายามหาฐานลูกค้าใหม่ ซึ่งก็กลับไปหากลุ่มแบบลูกค้าเก่าๆก็ได้นะ ที่อาจจะ lost contact ไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าลักษณะนั้นก็มองว่าดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่คุยกันเป็นประจำนะคะ ก็อันนี้อาจจะต้องระวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาวเดินผิดปกติบางทีรู้หน้าไม่รู้ใจ รวมถึงเพื่อนนี่แหละ เพื่อนของเราญาติของเรานี่แหละนะคะ ที่รู้หน้าไม่รู้ใจด้วยเช่นเดียวกัน พอวันที่ 17 กันยายนค่ะ ดาวพุธจะโคจรย้ายเป็นเกษตรงานเป็นเกษตรเนี่ยแปลว่างานดีนะ งานดีมากนะ แล้วโคจรร่วมกันกับดาวอาทิตย์มาจากภพสุภะนะคะ ได้รับความเจริญเจ้านาย support ดีมากๆเลย แต่บังเอิญว่าอยู่ในมุมจตุสไดก็คือเลข3เลข8เนี่ยและเลข9จะทำมุมสัมพันธ์ถึงนั่นเองนะคะ เลยทำให้บางทีงานเด่นน่ะงานเด่นก็เลยอาจจะต้องเดินทางบ่อยนะคะ เดินทางต้องไปติดต่อตรงนั้นตรงนี้ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นที่หมั่นไส้นะคะของคนรอบด้านนะคะ บางทีตัวเราเด่นมากเนาะ คนก็รู้สึกว่าทำไมเนี่ย ทำไมไม่ใช่เป็นชั้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งนะ กับดาวอังคารที่ลอยอยู่ในภพปัตตนิอะค่ะเป็นลูกค้าใหม่นะคะ เป็นกลุ่มลูกค้าที่เด็กกว่านะคะ หรือเป็นลูกน้องที่อยู่ใกล้ชิดกันกับเรา กลุ่มนี้คือดาวอังคารที่สัมพันธ์ถึงตัวคุณ จะเกิดความขัดแย้งบางทีงานเราเยอะมากๆอ่ะ แล้วเราเตรียมลูกน้องไม่พอ หรือว่างานเราเยอะงานเข้าเลยนะ สต็อกของไม่มี อย่างเงี้ย เลยทำให้ลูกค้าอาจจะมีปัญหาได้ แล้วเวลาคุณสต็อกของไม่พอใช่ไหมคะ คุณก็ต้องให้ลูกค้าเก่าก่อนลูกค้าใหม่ อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนคุณอาจจะมีปากเสียงกับกลุ่มลูกค้าใหม่ก็ได้นะคะหรือลูกน้องใหม่ๆที่รับเข้ามาบางทีอาจจะยังทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ ก็เลยทำให้เกิดเรื่องของความเสียหายในเรื่องของการงานแล้วมันก็จะกระเด้งไปกระทบในเรื่องของแบบ ราหูที่อยู่ในภพพันธุอ่ะซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสำนักงานหรือที่ที่คุณอยู่นั่นแหละมันก็จะแบบวุ่นวายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบบริหารจัดการอะไรไม่ค่อยลงตัวเพราะฉะนั้นคนธนูเนี่ยช่วงกลางเดือนกันยาจริงๆมันเป็นช่วงที่งานดีคุณอาจจะต้องดูด้วยนะคะบางทีงานดีอ่ะจากที่ก่อนหน้านี้มันเงียบๆหรือมันมีเงื่อนไขใช่ไหมคะพองานเข้ามาเราก็รับไว้ก่อนไงนะคะเพราะดาวเกตกุมลัคนามันเหมือนแบบสิ่งอะไรก็ตามที่มามันเหมือนโชคช่วยบุญช่วยมาแบบปุบปับฉับพลัน แล้วดาวราหูดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมสัมพันธ์ถึงลัคนาตัวคุณที่ราศีธนูค่ะ งานมันเข้ามาเป็นเหมือนลมพายุเลยอ่ะพัดเข้ามาแล้วเราก็แบบวุ่นวายอ่ะมันเหมือนเก็บงานไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยบางทีไอ้ที่รับมาก็อาจจะไม่ได้คุ้มด้วยก็ได้นะแล้วก็อาจจะเจอลูกค้าแบบปัญหาเยอะพร้อมที่จะแบบ แหกเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ มันเหมือนมันงานมันเข้ามาจริงๆแล้วคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าไอ้มุมจตุสดายเนี่ยมันถึงตัวเราคือมันไปไหนไม่ได้มันเป็นมุมที่ชิ่งๆมาแล้วมันก็ถึงตัวเราอยู่ดีนะอันนี้คุณจะต้องบริหารจัดการให้ดีแล้วกันนะในกลางเดือนกันยางานคุณเด่นมากๆนะคะจากที่คุณรอคอยมานานแล้วอ่ะมันจะเป็นโอกาสของคุณแต่คุณจะบริหารจัดการยังไงนี่สิอันเนี้ยก็เลยกังวลเหมือนกันนะเพราะว่าดาวคู่ศัตรูก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะคะเดือนกันยาก็เลยให้ 50-50 นะเพราะว่ามันมีดีมีเสียนะคะถ้าเกิดว่าคุณบริหารจัดการในเรื่องของเพื่อนในเรื่องของสต็อกในเรื่องของคู่ค้าหรือลูกค้าหรือลูกน้องใหม่ได้นะคะก็จะเป็นในทิศทางที่ดีแล้วกันนะคะเพราะว่าเลข3เลข8เนี่ยเป็นตัวที่มาทำร้ายดาวของเรานะคะดาวการงานของเราก็ให้กันยาเป็นกลางๆแล้วกันนะ 50-50 พอรวมทั้ง3เดือนนะคะก็เลยมองว่าคนธนูเนี่ยเรื่องงานไตรมาสที่3เนี่ยนะคะ ให้แค่ 50-50 แล้วก็งานมันก็จะมีเงื่อนไขอะกรกฎาสิงหามันมีเงื่อนไขที่ต้องไปทำเรื่องของมรณะถ้าคุณทำด้านนี้แล้วนะคะก็ถือว่ามาถูกทางถ้าคุณไม่ได้ทำเลยเนี่ยอันนี้จะเหลือแค่แบบ 40% นะแสดงว่างานคุณเนี่ยมันมีเงื่อนไขอาจจะมีปัญหามากกว่าสิ่งที่ดี ลองไปปรับแผนทางธุรกิจของคุณดูนะคะในช่วงไตรมาสที่3ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน EP นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆ ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ